สวัสดีค่ะ วันนี้จะสอนทำแว่นตามินเนี่ยนนั่นเองแว่นตามินเนี่ยนนะอุปกรณ์ก็จะมีเป็น พู่กัน แกนทิชชู่ แกนกระดาษทิชชู่นะ เป็นแบบนี้เป็นแบบไหนก็ได้นะ สีและจาน สีเราใช้เป็นสีดำแล้วก็สีขาว นี่ก็เป็นจาน นี่เลยนะ ก็จะเป็นยางเป็นกระดาษเป็นอันนี้นะ เป็นนี่แหละ นี่ก็ยังเป็นไม้บรรทัดดินสอ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย ค่ะ อันดับแรกก็จะ ตัดกระดาษทิชชู่ก่อนนะ ตัดกล่องกระดาษทิชชู่เนาะ ก็วัดก่อน ตัดครึ่งนะคะ ตัดครึ่งวัดก่อนนะว่ามันจะได้กี่เซน ได้10 เซนครึ่งก็จะเอา ประมาณ นี้แหละ ห่อครึ่งนี้ ก็จะแบ่งเป็นครึ่งเลยนะ ก็จะเอาดินสอแบ่ง ครึ่ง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  ไม่ตรงว่ะ เดี๋ยวนะ ก็ เดี๋ยวเราไปตัดก่อนนะ เดี๋ยวนะ ไปตัดไปเลย ตัดออกแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้เป็นรูตาของมินเนี่ยนะคะ หรืออุปกรณ์เสริมคือกรรไกรแล้วก็กาวอะไรก็ได้นะ ค่ะ ต่อไปเราก็มาตัดเลย นี่นะ มาตัดอันนี้ให้เป็นสายอันนี้มันเนาะ ให้เป็นสีเซนดีนะ เอาประมาณนี้เนาะ อันนี้แหละ อันนี้สอลากไปเลย แล้วเราก็ตัดออกนะคะ เราก็ตัดออกเลยเนาะ ค่ะเราก็ตัดได้ยาวๆแบบนี้แล้ว ทีนี้เราก็จะมาทำการ ทำรอบๆตาเนาะ เราไปดูวิธีทำกันเลย ค่ะแล้วก็ตัดให้มันเป็นได้สองตาแบบนี้นะ เดี๋ยวเราก็ นี่เราก็จะทาสีนะ ค่ะมันก็เราก็ระบายสีจนมัน สีดำแบบนี้นะ อาจจะไม่ค่อยมีแสงเนาะมามันเป็นคำอยู่มันคำละ เมื่อละเนี่ย นี่นะ นี่มันก็สายมันก็จะเป็นแบบนี้ด้วย เนี่ยแล้วก็สายมันมาแบบนี้ แล้วก็มีขอบแบบนี้ ดำๆนะ เดี๋ยวเราก็ไปถักยางกันเลย ค่ะแล้วก็ถักได้แล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบร่างมันเลย เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แว่นตามินเนี่ยนสวยไหมจ๊ะ อย่าลืมไปทำดูนะคะ ง่ายๆเอง
คุณเมย์ต่อโทที่อังกฤษนี่เอง เราถึงไม่เจอกัน
บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ค่ะ
ยังกะจะได้เจอกันง่ายๆ